ิดตัวไปอยู่ดีๆ,ๆ,ๆก็มีเรื่องที่แบบช็อ,ชอๆๆจริงๆเกิดที่สาขาเชียงใหม่ไฮซิตเชียงใหม่ออก็เป็นลานที่โด่งดังมากในเชียงใหม่เนาะแล้วก็สังเกตว่ายอดมันติดตัวแดงคือเขาจะมีการส่งยอดแบบทุกวันไปทุกวัน,วนอะไรเงี้ยเราจะมียอดที่เราตังเป้าไวไ้ไฮซิตไม่เคยมียอดตัวแดงหรือต่ำกว่าตักเป้าที่เรา,เ,าเราต้องการมันหลายวันหลายวันมาละแล้วก็ ถึงวันที่พนักง,งานเขาทำความสะอาดหอมก็ไม่รู้ว่าอันนี้สิ่งนี้มาติดตั้งตั้งแต่วันไหนช่างมาติดตั้งแต่วันไหนแต่เป็นวันที่เขาทำความสะอาดแล้วก็โยกโซฟาแล้วเขาก็เจอเขาก็จะแคปรูปมาแล้วก็บอกในไลน์ลุ่มว่าอันนี้มันคืออะไรแบบเด็กไปเจอมาแต่หอมคิดว่าทางภาคเหนือเขาก็มองเป็นอย่างเดียวแหละว่าเป็นเรื่องของการทาของคุณใส่อะไรประมาณนี้แต่ถ้าฝั่งกรุงเทพก็จะเวลาที่เราแชร์รูปเนี้ยฝั่งกรุงเทพก็จะบอกว่าแคปพีชแค่ทาตกหรือเปล่า างเงี้ยคือมีความลบหลู่ในระดับหนึ่งก็เป็นแบบเรื่องของภูมิศาสตร์ภูมิภาคกันไปในร<อ>เรื่อง,ของ,ข,องของเชื่อะ่ะเอาจริงหอมหอมเชื่อว่าไอ้วิธีการทาเสยศาสตร์อ่ะมันมีมานานแล้วมันมีมาจริงแต่หอมไม่เชื่อว่าทําอะไรได้เพราะมีความรู้สึกว่าถ้าทําอะไรได้ฉะนั้นเราทําให้คนที่เราเกลียดไหมอ่ะหรือว่าตอนนี้มีข่าวอะไรที่มันเป็นประเด็นกูเกียดกูบทาของใส่ได้ไหมอ่ะอะไรเงี้ยหอมรู้สึกว่า ไม่น่าจะมีอิทธิฤทธิธ์อะไรขนาดนั้นอันนี้เป็นความเชื่อส่วนตัวแต่ถามว่ากลัวไหมกลัวมากเพราะเป็นคนกลัวผีอยู่แล้วแล้วเราจายยัดการหรือว่าแก้ยังไงขอให้เราเปามเชื่อข้ามศูนแบบนี้ก็จะมีฝั่งอาจารย์ทางเชียงใหม่แล้วก็มีอาจารย์เราเราก็ถามอาจารย์เราว่าไอ้สิ่งเหล่านี้มันคืออะไรถ้ามันเป็นเรื่องของบนดำจริงๆทางตำรายเนี่ยเขาจะว่าเป็นผมของผีตายโหง แล้วก็เทียนที่หักอย่างเงี้ยก็จะเป็นหักเพื่อให้เป็นรูปทรงอวัยวะเพศหิกเพราะว่ามันไม่ควรเข้าไปอยู่ในนี้สถานที่แบบนี้ต้องเป็นอวัยวะเพศช,ชายก็คือเอาเราไปตั้งเลยเลยเราเป็นศิลกษสิญญ่งนั้นแต่ว่าไม่มีผลกับคนที่เที่ยวแต่จะทําให้กับยอดธุรกิจตกทีเนี้ยเขาพูดว่ายอดธุรกิจตกอ,ะอ่ะมันดันตกจริงๆอางั้นก็ทาบุญทําอะไรไปตามที่เขาบอก แต่ยอดก็ยังไม่ได้ขึ้นฉะนั้นมันพูดในเชิงวิทยาศาสตร์สของคือเป็นเรื่องเศรษฐกิจที่เชียใหม่เเออเรากกากะแสข่ว้งคนไม่มีกระแสข่าวนี้ค่ะไม่มีค่ะถ้าเหตุที่ไหนแปลว่าตาเราไม่ดีค่ะแต่ว่าคือเราก็ไปเจอจริงไม่ได้ค่ะถ้าเจอจริงแล้วมีคนมากล่าวหานั้นขอให้ตลับนั้น อยู่กับคนคนนั้นด้วยเธอ,อรู้รว้าแทงมาแทนกับ <c oughs> เราปรึกษาจริงๆอาจารย์บอกว่าไม่ให้ปลุกใจอาฆาต <c oughs> เพราะว่าถ้าสิ่งนั้นนะนะถ้ามันเป็นตามความเชื่อว่าเป็นเป็นผมผีตายโหงจริงๆมันก็ไม่มีวิญญ,ญาณงผ,ผีตายโหงใช่ไหมเขาไม่ได้รู้เรื่องเขาไม่ได้รู้เรื่องและเขาไม่ได้มีมีความอาฆาตกับเราเขาแค่ ตามอะไรบางอย่างก็คือถ้าในฝั่งอาจารย์เราก็คือให้อโหสิกรรมแล้วทาบุญให้เขาเลยจริงๆเขาไม่ใช่กันขึ้นมาเรามีเราจะต้องมีการนิมนเจ้าพ่อเจ้าแม่ไปเสริมพัฒที่เชียงใหม่ไหมทำบุญค่ะผมเชื่อว่าแค่ทําบุญทาสังฆทานทาบุญให้เขาแค่นี้พอแล้วอมไม่เชื่อว่ามีอะไรที่สามารถจะอยู่เหนือชีวิตที่เราลิขิตเองได้ค่ะต่อให้ยอดตกก็เป็นเรื่องเศรษฐกิจของเชียงใหม่ เแต่ตอนนี้ยอดกำลังจะขึ้นแล้วเพราะมันได้กระแสแล้วไฮซิตเชียงใหม่และบาร์โฮสหลายๆร้านไม่ก็เป็นศัตรูกันนะคะขอให้เราทํามาค่ะขึ้นด้วยการเอาเชียงใหม่จงเจริญสาธุสาธุพิ่มลับพร99มาไม<อ>่เคยมีมีศัตรูหรือมีคูออ่แข่งมาที่นู่นอย่างเงี้ยศัตรูโดยส่วนตัวไม่มีแล้วค่ะก็ถ้าอย่างเงี้ยมันก็เป็นศัตรูทางธุรกิจแหละถ้าไม่ใช่ศัตรูทางธุรกิจเป็นคู่แข่งทางธุรกิจเราไม่จำเป็นต้องเป็นศัตรูกันก็จะเป็นความเชื่อของทางภาคเหนือเนาะจริงๆอ่ะทุกทุก เรามีผู้แ่นทางธุรกิจอยู่แล้วค่ะแล้วหอมก็เจอเรื่องอะไรแบบนี้มาตลอดตั้งแต่ทำอาหารเสริมทำทิทำอะไรเงี้ยมันมีมาโดยตลอดอยู่แล้วเพียงแต่เป็นมิติใหม่ในเรื่องของพองเราไปย้ายอยู่ภาคเหนือแล้วมันมีเรื่องของการทาของเสียสารที่มากก็ถือว่าเป็นมิติใหม่ของเราอย่างนี้ในในส่วนของกรุงเทพเราต้องการระวังตรงนี้ยังไงบ้างต้องมีการยกโซฟาขึ้นดูอันไม่กันกรุงเทพบอกคิดว่าไม่น่าจะมีจะมีเรื่องขนใสหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยวเราให้เด็กในร้านเราแก้ผ้าทั่วร์ลาของเราดีอยู่แล้วของเราดีของดีแค่ไหนเจอของดีกว่าและเราต้องเช็คบ่อยๆนะเื่อจะแบบเช็คของเช็คของใช่เช็คผ้ามันแีอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยเมื่อหอมคิดว่าจากการที่หอมทาให้มันเป็นข่าวเนี่ยก็เป็นการบอกเอ่อคนที่ทําสิ่งเหล่านี้นะคะว่าอ้าวันนี้สิ่งที่ทําอยู่เรารู้แล้วถ้ารู้สึกว่าถ้าคุณมีความเชื่อว่าสิ่งเนี้ยคุณทาใส่ใครแล้วมันไม่ดีอะระวังสิ่งไม่ดีมันจะย้อนกลับเข้าตัวหอมเชื่อว่าธุรกิจอะเราร่วมมือไปด้วยกันได้ ทำเชียงใหม่ให้มันน่าเที่ยวก่อนดีกว่าหลังจากวันที่ทค,<ะ>คุณซีกับคุณนสศมีแขกเขาไปี่เขาไม่ติดใจไม่อยากไปดำเพิ่มอะไรเงี้ยต้องานเพิ่มคุณซีน้องซีโร่น้องซีโร่โโก็ตกใจเหมือนกันกับยอดดื่มใดๆนะคะแก้ข่าวนิดนึงเรื่องการทำคอนเทนต์ของน้อง,อง,องซีโร่ซีไปทำ YouTube ของเขาอยู่แล้วแต่พาร์ทของหอ,งองคือซีมาแล้วอะไปให้สุด ในชีวิตซีจะมีโอกาสได้ยืนบาร์โฮสใหม่ในชีวิตมันคงไม่มีอยู่แล้วไหนๆมาแล้วอ่ะลองยืนจริงสักครั้งลูกค้าไม่รู้แล้วให้ประมูลจริงนั่งจริงก่อนที่น้องซีโร่จะลงมายืนบนเวทีเรามีการซักซ้อมแล้วว่าในบาร์โฮสเขาเล่นเกมอะไรบ้างสิ่งที่คุณจะเจอสิ่งที่คุณจะต้องเอเ์เทนแขกมีอะไรบ้างเราให้เขาซ้อมตั้งแต่ข้างบนแล้วปรากฏว่าพอลงมานั่นเป็นการประมูลจริงๆจากลูกค้าจริงๆเพราะตอนตอนแรกเราคิดว่าเดี๋ยวมันก็คงจบที่เอ็มมี่ ใครจะไปสู้ยี่สิบดื่มเอ็มมี่ยี่สิบดื่มคิดอย่างนั้นคุณติคิดว่าไงวันนั้นมันอยู่ในเหตุการณ์เดนผ่านไปในวันนั้นในเหตุการณ์ทำหน้าได้ด้วยเหรอฟันมืดนะแต่วันแต่วันนั้นน้องซีโร่เขาทำได้ดีนะคะซีโร่ทำได้ดีประทับใจมากโดยปกติเวลาการประมูลดื่มมันเหมือนประมูลรถเนาะมันจะปิดขึ้นทีสามดื่มห้าดื่มสิบดื่มน้องซีโร่มาเริ่ม 5 0แล้ว20ท,ทำไมมันกระโดดไกลจังวะ30สักพักไป100ดื่มแรวตกใจมากเอาวะร้0ยดื่มไม่จบแล้วล่ะไม่น่ามีแล้วอีกโต๊ะหนึงบอก150ไม่ได้ขึ้นเป็นทีละ10 20ด้วยนะเป็น150เราก็รู้สึกว่าโอหบางทีเนี่ยของมันอยู่บนฟ้ามันมันไม่เคยเคลื่อมลงมาถ้าวันนี้มันอยู่ตรงหน้ามันก็ต้องทำวิถีทางเพื่ออยู่ใกล้ชิดเราได้ได้มากที่สุด <นะ S 2> อมไม่แน่ใจว่าร้านนี้สถิติสูงสุดเขาอะไรยังไงนะคะเพราะว่าหอมเพิ่งเข้ามาถึงบุญแต่ว่าวันนั้นน่ะถือว่าพีคมากแล้วก็ยอดเอ่อยอดที่ที่จบมาเราก็รู้สึกว่าโอเคอย่างน้อยจีซีวัตามันก็ไม่เสียหน้าเนานะแต่มันมีคนหนึ่งค่ะบอยพิษณุบอกว่าถ้าหอมเอาคุณไปคุณสองร้อยืมการันตีไม่เอาค่ะเขาโยนหูไว้เขาโยนหมูไว้เาคิเขาจะเหนือตัวขนาดนี้่ เปลืองล่าคนนี้เขาชอบแบบบอยไงแต่หอมไม่ชอบ้ันนึงเราจะใช้มาตรฐานผู้มิหานตัดสินแขกคนไม่ได้ใช่ไใครจะไปเลือกมาเราก็จะตีสองไว้ยืนเอาอย่างนี้บอยพิศนุอาจจะต้องต่อคิวเพราะว่าคิวลายชื่อเอาัานที่ที่จะมาเป็นเซเลปเดย์ของเราให้ตัวพ่อเขาเดินก่อนตา้มเดือดตาตั้มเดือดตายืนจับมือคู่กับบอยพิศนุรอใครก่อนใครคิวอันนี้คิวล่าสุดคือใคร ขออนุญาตไม่บอกแต่ว่าเอาเป็นว่าเดี๋ยวเปิดตัวมาได้คือหานอ้าวทำไมตั้มกับบอลไปซื้อไม่ดีตรงไหนทำไมต่อคิวต่อคิวก็คือคิวยาวไหมพักไม่บอกคิวยาวนี่คิวยาวอยู่แต่ว่าเอาตัวดีๆเขามีอยู่มีพร้อมยืนไม่ดีตรงไหนสองคนเนี้ยทุกตรงตรงไหนคือจุดดีค่ะเพราการันตีว่า200ร้อยืมมากกว่า40วัตต์น่ะเอาให้ได้20ดื่มก่อนยืนเบื้องน้ำเบื้องแอร์ที่ร้านเเนี่ยร เดี๋ยวดูตัวพ่อตัวแม่เขายืนก่อนถ้าเราด้วความที่ผหานเราจะแนะนำตั้มกับบอยยังไงถ้าจะต้องไปยืนดนูกันต้องเตรียมตัวยังไงบ้างให้ซ้อมรับรถก่อนรับรถ <laughs> คนหนึ่งรับรถคนหนึ่งสับเอียวก่อน <laughs> ดูบรรยากาศ เออโอเคการที่เราไต่เต้าขึ้นมาสิปีนี้ยหัวไหวไหมลูกอ่ะเดินขึ้นเวทีอะขาหนูสั่นกับก็แก๊ปแก๊บๆแล้วเรียกลูกนี่ในการคนนุ่นคนเหรอชอบแขกตัวเองว่าลูกลูกจะขึ้นเวทีแล้วนะ็ลองเปรีเนี่ยขัดใจมากเราชอบตัวแก่อะแล้วลูก็รอไปก่อนเนาะใช่สุดท้ายฝากมาพูดของเราค่ะก็ฝากคาริคาริโชคชัยสีนะคะแล้วก็เอ่อถ้าใครอยากจะเห็นหน้าตาเด็กเดี๋ยววันที่สิบหกเราจะพาน้องๆจากพัทยาออกแชร์ แล้วก็เรยียนเชิญส wow ื่อที่ไม่ใช่ผู้หญิง ก็เรียนเชิดคาะคคาะค่ชเชัยศรีนะคะแล้วก็6 7 8กันยายนนี้เราจะแกนด์โอเหนนี่ที่พัทยาอาจจะขอพูดถึงคนในพื้นที่พัทยานิดนึงนะคะว่าเออเป็นคนที่ชอบพัทยาแล้วก็เมืองพัทยามาชอบไปท่องเที่ยวหับอยางมีเพื่อนที่พัทยานะการที่หอมไปพัทยาครั้งนี้หอมอยากให้พัทยาเป็นเมืองท่องเที่ยวอยากให้ เศรษฐกิจหรือธุรกิจที่นั่นนะ่ะกลับมาเพื่อคุยอีกครั้งหนึ่งราพวนฝากเนื้อฝากตัวอย่ามองของเป็นคู่แข่งนะคะขอบคุณค่ะ